อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทปิตตอิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทติอิ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทติอิอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทนาเมิอิเมนาพุทตังโสอิอิโสตังพุทติอิ อิติปิโสวิเสเสอ,อ,อ,อิเสเสพุทธานาเมอ,อิอิเมนาพุทธตังโสอ,อิอิโสตังพุทธปิติอิ